สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากัน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับคณะการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างที่ผมชี้นี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ มีโปรโมชั่นใหม่นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สิบกรกฎาคมนะครับ วันที่สิบกรกฎาคมเป็นวันสุดท้าย แล้วก็เป็นวันเด็ดอ่าเป็นวันสุดท้ายของโปรโมชั่นนี้นะครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ต่อเนื่องนะครับ ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาเหมือนเดิม แต่จะเปลี่ยนเป็นด้านการเงินแล้วนะครับ สลับภพกระดุมพระเนาะ สลับคนราศีกันลัคนากัน จุดกำเนิดอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออ่าเฉียงใต้นะครับ ตรงนี้นะครับ ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันนะครับ โอเค อันดับสองเรามาดูเรื่องการเงินกันก่อน แต่ผมจะไม่เรียงนะครับ แต่ว่าคลิปหน้าน่าจะเป็นเรื่องของความรักนะ ก็เป็นเรื่องของปัตตนิเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องการเงินก่อนนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ การเงินเนาะ การเงินเนี่ยเป็นภพกระดุมพระ ตามจริงกระดุมพระเนี่ย ถ้าแปลตามรากศัพท์ของคำว่ากระดุมพระเนี่ยมันหมายถึง การหมายถึงความเป็นเศรษฐีนะครับ หมายถึงว่าความเป็นเศรษฐีในที่หมายความว่าเป็นความมั่งคั่งของคนเราอะครับ มันหมายถึงภพของการเก็บ การรวบรวมการสะสมนะครับ การที่แบบได้มาแล้ว สะสมไปเรื่อยๆ มันก็เกิดความมั่นคงขึ้นมานะครับ ลักษณะนั้น แต่ความมั่นคงในที่นี้หมายถึงเฉพาะทรัพย์สินนะครับ แต่ถ้าเป็นอสังหาจะเป็นภพพันธุคนละเรื่องกันนะครับ อันนี้หมายถึงว่าสมัยก่อนเรียกว่าแก้วแหวนเงินทอง สมัยนี้เรียกว่าการเงิน เงินในบัญชีจะหมายถึง เพชรพลอยทองนะครับ ที่เราสะสมกันเนี่ย หรือจะเป็นลักษณะของ ที่ดินเป็นเป็นโฉนดนะครับ หมายถึงว่า ไม่ได้เป็นหมายถึงตัวอสังหา แต่หมายถึงเป็นเป็นรูปแบบ อื่นๆนะครับ หรือจะเป็นลักษณะของอะไรก็ได้ที่ที่มันมีมูลค่า อย่างเช่น สมัยนี้มันก็มีอย่างเช่นเหรียญคริปโตเคอเรนซีใช่ไหมครับ เป็นอะไรต่างๆ อันนี้ก็สามารถได้หมดหมดเลย และอนาคตข้างหน้าคิดว่ามันจะมีรูปแบบแปลกๆใหม่ๆเนี่ยมาอีกเยอะแยะเลยเรื่องของการลงทุนนะครับ ดังนั้นเนี่ยคิดว่าสินทรัพย์ของคนเราน่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ มันไม่ได้มีแค่แค่แก้วแหวนเงินทองอย่างเดียวนะครับ แต่มันมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่จะผุดขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่ายุคเก้าเนี่ยเป็นยุคนวัตกรรมนะครับ เป็นยุคแห่งเทคโนโลยีแล้วก็ สารสนเทศด้วยนะครับ เกี่ยวข้องกับ ไอ ที ทั้งหลายด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกปัญญาประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยบางคนเนี่ย มีรูปภาพภาพหนึ่งแต่เป็นลิขสิทธิ์ของเราโดยเฉพาะมันก็จะขายได้ infinity เรียกว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อมันมันเป็นลักษณะของลิขสิทธิ์ของเราอะแล้วเราจะ copy กี่ครั้งก็ได้อะไรเงี้ยครับก็ก็สามารถเป็นสินทรัพย์ของเราได้นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ เอ่อพี่ผมเนี่ยเคยเคยพูดให้ฟังว่าทรัมป์อ่ะก็คือ เอ่อประธานาธิบดีของอดีตประธานาธิบดีของอเมริกาใช่ไหมครับก็คือทรัมป์เนี่ยเขาโดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์นะครับเขา ออกเหรียญมาแล้วเป็นเหรียญของตัวเองแล้วแบบเป็นรูปนู้นรูปนี้อ่ะเขาขายได้นั่นแหละพวก เอ็น เอฟ ที ทั้งหลายที่กำลังจะมาเนี่ยนั่นแหละครับพวกคือตามจริงเขาก็มีแล้วแหละแต่เขายังไม่ดังมากแต่ก็เริ่มดังละนะครับก็เป็นลักษณะนั้นน่ะก็คือเป็นสินทรัพย์ของชนิดหนึ่งของตัวคนคนหนึ่งได้ที่เราจะสร้างสรรค์ create มันขึ้นมาแล้วเราเอาไปขายได้แบบ infinity เนาะเราจะ copy กี่ครั้งก็ได้ทำครั้งเดียวแล้ว copy กี่ครั้งก็ได้จะขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้อะไรแบบนี้ครับอืมดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับคนสร้างเหรียญเหรียญหนึ่งขึ้นมาเป็นอ่า currency ใช่ไหมครับแล้วก็อ่าเข้าไปในเทรดในตลาดอะไรเงี้ยให้คนเทรดได้อะไรเงี้ยก็เป็นลักษณะนั้นก็ได้คือหมายความว่าอะไรก็ได้ที่คนเราสามารถหาตังค์ได้อะมันก็คือ หมายถึงการเก็บสะสมตรงเนี้ยเข้าไปด้วยหมายถึงมันได้รายได้มาตลอด อ่ามันไม่จำเป็นต้องเอ่อเป็นงานรูปแบบเดิมๆที่เราอ่ะเคยเจอในยุคหลังเนี่ยหมายถึงเอ่อถอยหลังลงไปเนี่ยนะครับมันก็ไม่จำเป็นอีกแล้วเนาะมันก็จะเป็นรูปแบบใหม่ๆอันนี้หมายถึงว่านวัตกรรมนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะที่เราจับต้องได้ที่ถอยหลังไปเนี่ยก็คือแก้วแหวนเงินทองเอ่อเกี่ยวข้องกับพวกเพชรนิลจินดานะครับอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปหินนะครับหินสีต่างๆที่หินมงคลเนี่ยถ้ามันหายากมันแรครับมันก็จะต้องแพงขึ้นมาเหมือนกันเดี๋ยวนี้มีไหมปออ่าไหมทองปลอมเยอะนะครับต้องระวังเพราะบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าวิธีการทำไหม อ่า คือคือมันกำลังฮิตแล้วก็ แพงเนาะมันก็เลยขายได้คนก็จะเริ่มปลอมขึ้นมานะครับผมยังเห็นวิธีการทำอยู่เลยนะครับก็คือเอาไหมเทียมที่เป็นสีทองอะครับเข้าไปลงลงไปแล้วก็ทำเรซินขึ้นมาก็แล้วก็เจาะเป็น ข้ออะไรข้อกำมือขอโทษครับ เป็นไรวันนี้เนี่ย กำไลข้อมือนะครับเป็นไหมทองนะครับไหมทองบางทีไม่ใช่ของแท้ก็มีครับอันนี้ต้องดูดีๆเพราะเราดูด้วยตาไม่ออกหรอกว่าตกลงมันคือเรซินหรือเป็น อ่าแค่นั้นก็แหละควอตจริงใช่ไหมครับก็คือหินจริงนั่นแหละหินควอตเนี่ยมันมันมันบ่งบอกไม่ได้มันต้องใช้กล้องจุลทรรศน์มันต้องคือต้องเป็นคนอยู่ในกรมธรณีวิทยาครับถึงจะรู้ได้อะไรประมาณนี้ดูด้วยตายากมากครับต้องส่องกล้องต้องนู่นนี่นั่นหรือไม่ก็ต้องลองซื้อมาดูก่อนแล้วเอามาดูว่าใช่ไหมเออใช่ก็ซื้อต่อไม่ใช่ก็ ก็เฟลไปอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็แล้วแต่เนาะอันนี้ก็คือต้องระวังตรงจุดนี้ของปลอมมันก็จะเกลื่อนนะครับที่เรามาเรื่องของการเงินกันต่อนะครับคนราศีกันลักษณะเฉพาะที่เป็นวาสนาของเราบ้างนะครับเมื่อกี้พูดถึงแล้วเรื่องความหมายของมันแปลว่าอะไรทีนี้เรื่องของ จุดที่ราศีกันลัคนากันเนี่ยจะไปเกี่ยวข้องก็คือมันอยู่ภพที่สองทุกคนนั่นแหละครับก็คืออยู่ติดกับลัคนามันมีความสำคัญเราเคยพูดไปแล้วว่ามีความสำคัญในเรื่องของการแลกเปลี่ยนสินค้าหรืออุปโภคบริโภคทุกอย่างเงินเนี่ยเป็นตัวกำหนดนั่นเองเงินก็คือหนึ่งในกระดุมพระเราจะเรียกแปลว่าเงินซะส่วนใหญ่เพราะว่าหลายคนไม่มีทองเก็บหลายคนไม่มีเพชรนิลจินดาหลายคนไม่มี เอ่ออสังหาแต่มีเงินกันทุกคนถูกป่ะครับไม่ว่าจะเงินในบัญชีที่เป็นดิจิตอลหรือจะเป็นเงินบาทจริงๆที่เป็นเหรียญเป็นแบงก์เนี่ยก็ได้ทั้งนั้นนะครับฝากธนาคารอย่างเงี้ยก็เป็นบัญชีก็ได้อย่างเงี้ยครับก็คือการเงินทั้งหมดนั่นเองที่การเงินตัวเนี้ยมันอของคนราศีกันเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของการที่คนราศีกันผมเคยเปรยไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วเรื่องของภพวาสนาถูกไหมครับว่าคนราศีกันเนี่ยเงินเนี่ยสบายกว่าเรื่องของการงานนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงเรื่องการงานทีหลังแต่การเงินเนี่ยบอกไว้เลยว่า คนราศีกันไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเรื่องการเงินมีเงินให้ใช้มีเงินคือ ถ้าเผื่อดาวการเงินคือดาวศุกร์เนี่ยไม่เดือด เอ่อเขาเรียกว่าไม่ทำผิดในเรื่องในดวงชะตาของคุณนะคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเลยครับเออคุณจะมีเงินใช้ตลอดต่อให้เกือบจะไม่มีมันก็จะต้องมีเรื่องทำให้มันมีขึ้นมาได้ยกเว้นดาวศุกร์ของคุณเนี่ยเสียในดวงชะตานะครับคำว่าดาวศุกร์เสียเนี่ยหมายถึงดาวบาปเคราะห์เบียนถูกดาวคู่ศัตรูเล็งกุมนะครับเช่นดาวราหูโดยเฉพาะดาวราหูมันหมายถึงอารมณ์ก็คือหมายถึงเป็นคนใช้ใจเก่งนะครับต่อให้มีเงินเยอะก็หมดได้ก็หมายความว่ามันมันขาดแคลนน่ะทั้งที่คุณอาจจะเป็นคนที่เงินเดือนห้าหมื่นแต่คุณไม่เหลือเงินเก็บแล้วคุณก็ใช้เก่งด้วยด้วยมันไม่เหลือเงินเก็บเสร็จปุ๊บหรือคุณอาจจะไปซื้อนู่นซื้อนี่จนดาวไปหมดละไม่เหลือเงินละอะไรเงี้ยมันก็ทำให้คุณเนี่ย แรงแค้นได้เหมือนกัน อันนี้ต้องระวัง คือคำว่าไม่มีเงินไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นไม่ได้หมายถึงไม่มีรายได้หรือรายได้น้อยแต่คนบางคนเนี่ยรายได้เยอะแค่ไหนมันก็หมดได้เพราะว่าใช้จ่ายเก่งเกินไป ทุกคนใช้จ่ายเก่งได้หมดนั่นแหละครับมันไม่ยากอะไรหรอกการใช้เงินเนี่ยแต่หาเงินสิมันยากเนาะดังนั้นเนี่ยวิธีการก็คือแบ่งเก็บแบ่งใช้นะครับแบ่งลงทุนเอาเงินต่อเงินบางคนลงทุนไม่เป็นก็เอาไปซื้อทองก็ได้ผมแนะนำทองเหมือนเดิมนะครับผมพูดมาตั้งแต่ก่อนปีนี้จนทองขึ้น สี่หมื่น เนี่ยนะครับผมก็พูดมาตลอดว่าธาตุไฟกำลังจะมานะธาตุไฟกำลังจะมานะให้รีบซื้อทองเอาไว้นะอย่างเงี้ยครับแต่วงเล็บสำหรับคนที่มีตังค์นะครับคนที่ไม่มีตังค์มันก็ได้เล็กๆน้อยๆนั่นแหละมันไม่ได้เยอะอย่างผมก็ไม่ได้เก็บไว้นะครับผมก็เสียดายอยู่คืออยากจะมีสักบาทนึงก็พออะไรอย่างเงี้ยครับคือไม่ไม่ซื้อเยอะเพราะว่า มันแพงไงอืมแต่หมายถึงว่าเรารู้นะว่ามันกำลังจะขึ้นแต่เรารู้ช้าไปหน่อยเพราะว่าทองมันขึ้นมาเรื่อยๆแหละคือเราต้องถอยหลังไปประมาณสิบกว่าปีถึงจะพอจะซื้อทันเนาะคือเขาซื้อตอนที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมยังว่ามันแพงแล้วอะเออผมก็เลยไม่ได้ซื้อไว้รู้อย่างนี้น่าจะซื้อตอน สองหมื่นเจ็ดพัน กับคนอื่นเขาก็ยังดีเพราะว่าอย่างน้อยก็ขึ้นได้ตั้งเกือบ สองหมื่น เนี่ยถูกไหมครับได้ตั้งหมื่น หมื่นสามเนาะเออนะครับ ก็ยังดีอะไรประมาณนี้คือได้หลักหมื่นก็โอเคไม่ต่ำกว่าหมื่นถือว่าโอเคแล้วล่ะสำหรับผมว่านะอ่าสำหรับบาทหนึ่งอะเนาะเพราะว่าบาทหนึ่งมันมันต้องใช้เงินเยอะมากจริงๆมันคือคนที่มีรายได้น้อยอะเขาไม่มีเงินจะไปซื้อหมายถึงไม่มีทุนไปซื้ออะครับถูกปะเพราะว่ามันมูลค่าสูงมากอย่างเราเล่นเทรด หุ้นเทรดกองทุนรวมอยู่เนี่ยเราจะรู้เลยว่า ถ้าตัวไหนแพงบางทีได้ผลตอบแทนน้อยมันก็ไม่คุ้มค่าถูกปะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกผลตอบแทนที่น้อยบ้างอ่าเยอะบ้างสลับกันไปเขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงเนาะประมาณนี้แต่ทองอ่ะมันถ้าซื้อทองบาทหนึ่งนี่คือหมดเงินไปหลายหมื่นอ่ะแล้วกว่าทองจะขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้มันต้องใช้เวลาหลายปีอยู่ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องคิดให้ดีมันต้องเป็นเงินเย็นจริงๆหมายถึงคุณต้องไม่ไปแตะเงินนั้นน่ะแต่ตามจริงมันก็มีเงินเก็บอยู่นะสำหรับผมเนี่ยผมก็สามารถซื้อได้แต่ซื้อไม่ได้กี่บาทหรอกอืมเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินเก็บเยอะขนาดนั้นแต่หมายถึงพอมีซื้อได้อยู่บ้างบาทสองบาทอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามากขนาดที่แบบเป็นสิบบาทอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญญาซื้อเนาะอันเนี้ยก็ต้องไปเช่าตู้อะไรเงี้ยมันลำบากด้วยอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า สักบาทหนึ่งก็กำลังดีแต่ว่าเราเผอิญว่ามันไม่ทันแล้วเนาะก็ไม่เป็นไรแต่ก็อาจจะแบบเก็บเล็กๆน้อยๆไว้ก่อนเพราะว่าอันนี้ผมบอกไว้เลยนะทองเนี่ย มีคนคิดไว้แล้วนะครับเป็นผู้บริหารค่ายหนึ่งของทองประเทศไทยนี่แหละเขาบอกว่าเขาตกเฉลี่ยให้เลยว่าอีกประมาณสิบหกปีข้างหน้า ทองจะหมดโลกนะครับผลิตได้อีกแค่สิบหกปีเท่านั้นนะครับ เป็นจำนวนหลายสิบสิบอ่าเป็นเป็นจำนวนสิบกว่าตันต่อปีเลยนะเออหกสิบตันต่อปีคิดดูว่าทองหกสิบตันต่อปีอยู่ได้อีกแค่สิบหกปีเท่านั้นดังนั้นเนี่ยเขาว่าเป็นปริมาณสัดส่วนที่น้อยลงนะที่หาได้เนี่ยแต่ว่าคือมันก็เลยแพงไง หน้าเหมืองก็แพงละแล้วยิ่งสงครามยิ่งนู่นนี่นั่นก็ยิ่งแพงไปใหญ่ดังนั้นเนี่ยทองจะแพงขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องกลัวอันเนี้ยมันเป็นแค่การผันผวนเรื่องของธุรกิจแต่ต่อไปมันจะแรครับโอเคทองจะแรละดังไอเนี่ยยังไม่แรนะ สี่หมื่น เนี่ยยังไม่แรเอาไว้ให้มันถึงแสนหนึ่งก่อนต่อบาทเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่ามันแรจริงนะครับเออแสนหนึ่งล้านหนึ่งต่อบาทเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันคือพูดง่ายๆว่าอนาคตถึงแน่ๆแต่ว่าคือยิ่งนานไปเท่าไหร่ยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆเพราะมันหมดแล้วมันไม่มีอีกแล้วใครมีคนนั้นรวยอะไรประมาณนี้เหมือนที่อะครับสมัยก่อนใช่ไหมยุคสมัยก่อนใครจะรู้ว่าอสังหาจะได้กำไร ซื้อมาแค่หลักล้านขายได้สิบล้านอย่างเงี้ยครับเออมันก็มีมาได้เหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยว่าถ้ามันแลเมื่อไหร่อ่ะใครมองเห็นหรือไม่เห็นโอกาสตรงนั้น สี่หมื่น ยังถือว่ายังไม่แพงมากนะครับถ้าเป็นระยะยาวแต่ถ้าระยะสั้นเนี่ยถือว่าแพงโอเคถ้าจะเก็งกำไรเฉยๆถือว่าแพงแต่ถ้าจะเก็บระยะยาวอ่ะ ถึงแบบประมาณสักสิบปีข้างหน้าหรือสิบหกปีข้างหน้าอย่างที่บอกไปอย่างน้อย สิบห้า สิบหก ปีข้างหน้าหรือยี่สิบปีข้างหน้าถ้าเก็บถึงอ่ะ มันก็ถือว่ามันคุ้มค่าแน่นอน สี่หมื่น เนี่ยถือว่าไม่แพงเลยนะครับบาทหนึ่งต่อ สี่หมื่น เนี่ยถือว่าไม่แพงเลยเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะ อ่ะประมาณนี้ทีนี้แนะนำว่าให้ซื้อทองเก็บไว้นะครับนิดๆหน่อยๆก็เก็บไว้อย่างเช่นสลึงหนึ่งอ่า เขาเรียกว่าสตังค์ใช่ไหมอะไรเงี้ยก็เก็บไว้ได้ครับอย่างน้อยมันก็มีกำไรเพิ่มขึ้นมันก็ยังดีกว่าไม่มีแต่ต้องสำหรับเงินเยนเท่านั้นใครที่มีเงินเงินจำกัดเงินที่แบบยังหมุนอยู่เลยก็ไม่ต้องซื้อทองครับมันไม่เหมาะกับคุณเนาะ คุณก็เก็บฝากประจำฝาก ดอกเบี้ยสูง e-saving ไปนะครับอะไรต่างๆทำไปให้เงินมันงอกเงยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้เพื่อความแบบเอาไว้ฉุกเฉินในการใช้อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้จ่ายเนาะแยกกันให้เป็นสัดส่วนนะครับ แล้วเราจะบริหารเงินได้ดีมากเป็น money management ดีๆนะครับทีนี้เป็นลักษณะของ คนราศีกันเนี่ยไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินอย่างที่บอกไปเพราะว่ามีกงสีคอยรับรองรับอยู่อาจจะมีคนคอยช่วยเหลือที่ไม่ใช่กงสีก็ได้นะครับเป็นอะไรก็ได้ที่คุณสามารถมีเงินได้อยู่แล้วคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินมากมายวงเล็บดาวศุกร์ต้องไม่เสียในดวงชะตาถ้าดาวศุกร์เสียต่อให้มีบ้านบ้านก็มาเบียดบังเราเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องระวังอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ดาวศุกร์เสียนะครับ อ่ามันหมายถึงการเงินและความรักนะดาวศุกร์เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะคนคือกันเนี่ยจะเป็นดาวศุกร์พอดีการเงินน่ะเข้าใจป่ะครับมันตรงกันกับราศีเมษมีแค่สองราศีเท่านั้นที่ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวการเงินแล้ววงเล็บก็เป็น เอ่อทายกิเลสสมบัติให้ทายศุกร์กิเลสสมบัติสมบัติก็คือเงินเงินก็คือดาวศุกร์ดังนั้นเนี่ยทุกคนคือดาวศุกร์เหมือนกันถ้าดาวศุกร์ถูกรบกวนต่อให้ไม่ใช่ภพกระดุมพระมันก็โดนเหมือนกันอ่าอย่างผมอ่ะก็โดนเหมือนกันเรื่องของดาวศุกร์เพราะว่ามันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าทายกิเลสสมบัติให้ทายศุกร์เนาะก็ต้องดูดาวศุกร์ด้วยนะครับ มันหมายถึงว่าบางคนเนี่ยกระดุมพระดีนะแต่ดาวศุกร์เสีย อ่าเหมือนผมอ่ะใช่ไหมครับกระดุมพระดีแต่ดาวศุกร์เสียก็หมายความว่าอ่ะอาจจะเป็นคนหาเงินเก่งแต่อาจจะใช้เงินเก่งอย่างเงี้ยก็เลยทำให้อ่าเงินมันก็จะล่อยหลอลงอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นไปได้หรือมีเรื่องที่ต้องใช้เงินทำให้เงินเนี่ยเก็บไม่พอใช้อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ลักษณะนี้มันมีองค์ประกอบครับแต่เอาเป็นว่าให้รู้ไว้ว่าไม่ใช่ดูแค่ดาวศุกร์ดวงเดียวสำหรับราศีอื่นแต่กันเนี่ยให้เน้นดูที่ดาวศุกร์เลยครับถ้าดาวศุกร์เสียคือจบเลยนะครับโดนสองเด้งทั้งการเงินหาได้ก็น้อยแถมยังต้องใช้เยอะอีกต่างหากเพราะดาวศุกร์เสียนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะ คือกระดุมพระมันแปลว่าการหามาได้ ภพมาภพ ถ้าภพเสียมันก็คือเสีย อย่างเช่นดาววินาศอาทิตย์มาอยู่ที่ราศีตุลเนี่ยวินาศกระดุมพระเนี่ยก็คือเรียกว่าหาก็ยากอยู่แล้วนะ แถมยังดาวศุกร์เสียในดวงชะตาอีกกลายเป็นว่าใช้จ่ายเยอะอีกอ่ามีเรื่องต้องจ่าย ดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ดีทั้งคู่ ก็จะทำให้คนคนนี้มี มีปัญหาด้านการเงินเลย ใหญ่ด้วยในดวงชะตา เพราะว่ามันเสียสองต่อทั้งหาทั้งจ่ายเนาะเสียทั้งคู่ อันนี้ก็ต้องมาระวัง ให้ดูสองแบบหนึ่งคือดูภพเรือนสองคือดูดาวศุกร์ครับ เออ ดาวศุกร์เสียแปลว่าการใช้จ่ายเสีย หายมีเรื่องที่ต้องจ่ายเยอะ ถ้ากระดุมพระมีดาวอริมรณวินาศมาสถิต ก็หมายถึงเป็นคนหาตังค์ยาก แต่ถ้าดาวอื่นมาดีหรือไม่มีดาวในราศีตุลอย่างน้อยยังหาเงินได้ดี ยังยังหาได้คล่อง แต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะแค่แค่นั้น ตามดาวศุกร์ไปดูเอานะครับ ถ้าดาวศุกร์ดีก็แปลว่าโอเค อย่างน้อยยังยังมีเงินให้ใช้ ยังมีการหมุนเวียนที่ดีอะไรประมาณนี้ก็ดูประกอบกันนะครับคนราศีกันย์อย่างที่บอกไปว่าไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องการเงิน แต่มันจะเดือดร้อนเพราะ เอ่อ เขาเรียกว่าตำแหน่งของดวงดาวก็คือดาวศุกร์นั่นเองเนาะอันเนี้ยก็ต้องไปดูนะครับ แนะแนวประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามในเรื่องของความรักคลิปต่อไปครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ